ไถ
ไถทีแรกก็ไถ ฟื้นแปลงเบิดนาแล้วไถคือเราเฮ็ดนานี่ล่ะ ไถหุดไปเลยก็ตากดิน ตากดินจักห้าหกมื้อ ก็เอาปุ๋ยคอกมาหว่าน ปุ๋ยคอกมาหว่าน ก็ พรวนดินเอารถปั่นเรานี่ล่ะรถไถคูโบต้าปั่นตีแตกแตก แล้วก็ให้เขาทำการยกขึ้นให้มันเป็นร่องก็เอาผ้ายางมาคลุมธรรมดานี่ แล้วเวลาการเตรียมแปลงก็คือว่ามันต้องเว้นตากแดดตากหยังนำครับ อ่า เราให้ จั่งใดล่ะให้ คือว่าเป็นหลายหลายมื้อไปก็ดี เพราะว่ามันจั่งสิฆ่าเชื้อโรคเชื้อหยังไปนำ บัดนี้ เขามาขึ้นร่องขึ้นหยังแล้วเอาผ้ายางมาปูก็ เจาะหลุมปลูกได้เลยความห่างก็แล้วแต่ช่างไผมัน แต่ความฮิตฮิตเขาก็อยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า มีอยู่สามสี่อันนี่ล่ะ แต่คันผู้เคยปลูกจั่งผู้เว้าอยู่นี่เคยปลูกก็คือว่า ห่างไว้เท่าใดแฮ่งดี พื้นที่เคลียร์มันไปได้ไกล เพราะว่าเราใส่สองใน คันเราใส่ในเดียวก็แคบก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าการสองในก็จักมันได้เทิงสองรึบ่ได้เทิงสองก็บ่รู้ยามมันเป็นหน่วยแต่ว่าได้หลายต้นไว้ก่อนว่าจั่งซั้นเถาะ <laughs>
จักมื้อมันงอกบัด
คันนับจากมื้อในลงดินคันดินชุ่มอากาศร้อนถูกต้องเป๊ะ มื้อที่สามต้องงอก
เราให้น้ำก่อนบ่ตอนเรา ตอนเรา อั่น
ให้น้ำก่อนก็ดี
ปลูก
เพราะว่าเราจั่งสิเห็นว่าขุมใดน้ำมันทาวขึ้นไป น้ำมันฮอดรึบ่ฮอดหม้องเราเอาในใส่ คันเราเอาในใส่เลยจั่งเอาน้ำใส่นำก้นลางเที่ยลางรูมันบ่ฮอด มันก็บ่เกิดทันหมู่ คันเว้าพื้นดีก็ให้มันเห็นน้ำ คันเห็นน้ำแล้วแล้วเราจั่งรู้ว่ามันชุ่มเราก็เหน็บในลงสามมื้อสี่มื้อมันก็เกิด ถ้าอากาศมันร้อนได้ก็บ่เกินสี่มื้อ ถ้าห้ามื้อหกมื้อไปก็ต้องมีปัญหาคือเป็นว่ามันแห้ง หรือในมันมีปัญหาหรือว่าอากาศมันหนาวไปจั่งซั้นแหล้ว อือ พอไปตัดต่อเอา